ใครที่ชอบการบรรทุกนะคะ แล้วก็เป็นรถที่มีสมรรถนะที่ดีเนี่ยตักว่าทาทานั้นเหมาะที่สุดแล้วล่ะค่ะ
เห็นด้วยครับแต่ว่าต้องแอบกระซิบว่าจริงๆแล้วอีกค่ายหนึ่งเนี่ยน่าเป็นห่วงมากกว่านะคุณตั๊ก
ค่ะ ใครอะ
คือเขาเนี่ยตอนนี้กำลังครองบัลลังก์อยู่แล้วก็กำลังจะถูกชิงบัลลังก์คืน
ได้นี่ถ้าจะศึกใหญ่นะคะเนี่ย
ใช่แล้วนะครับแล้วจะบอกว่า
เป็นใครคุณเติ้ล
สองค่ายนี้เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานแล้วนะคือสู้กันมาตลอดนะครับวันนี้ก็เป็นการทวงบัลลังก์กันคืนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ถ้าอยากรู้ว่าใครทวงจากใครอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องไปชมกันครับ
อื ม ค่ะ ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
หลังจากที่ปล่อยให้ S-Class ใหม่ฉกลูกค้าระดับพรีเมียมไปก่อนหน้านี้ ถึงเวลาแล้วครับที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นหนึ่งในผู้นำรถยนต์นั่งระดับพรีเมียมคืนมา และรุ่นที่สมน้ำสมเนื้อที่สุดก็คือ BMW Series เจ็ด แต่การทวงบัลลังก์ครั้งนี้ไม่ใช่การนำของเดิมมาทำใหม่นะครับเพราะว่านี่คือซีรีส์เจ็ดใหม่ ที่มาพร้อมกับการเป็นรถยนต์โมเดลปี สองพันสิบหก และคาดว่าน่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงปลายปี สองพันสิบห้า ซีรีส์เจ็ดใหม่มาพร้อมการออกแบบที่เปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นปัจจุบันอย่างมาก รวมไปถึงการเปลี่ยนมาใช้แพลตฟอร์มแบบใหม่ล่าสุด ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นพิเศษ พร้อมกับพุ่งเป้าไปที่รถใหม่ จะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาตรฐานไอเสียต่ำ โครงสร้างมีน้ำหนักเบา เครื่องยนต์มีประสิทธิภาพ ประหยัดน้ำมัน และที่สำคัญ คือเทคโนโลยีในรถไฟฟ้าอย่าง i3 และ i8 ก็เข้ามามีบทบาทด้วยเช่นกัน อาทิ Thermoelectric สำหรับการนำความร้อนมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นต้น และด้วยเหตุนี้ ซีรีส์เจ็ดใหม่ จะมีวัสดุแบบผสมผสานมากขึ้น อาทิ นำคาร์บอนไฟเบอร์มาแทนที่อลูมิเนียม และเหล็กที่นิยมใช้กันอยู่ทั่วไป โดยมีการคาดการณ์ว่าจะนำแผงคาร์บอนไฟเบอร์มาประกอบเป็นหลังคา ฝากระโปรงหน้า และฝากระโปรงหลัง เมื่อใช้คาร์บอนไฟเบอร์เยอะขนาดนี้ เชื่อว่าน้ำหนักตัวจะต้องลดลงมากแน่นอน แต่นอกจากน้ำหนักตัวที่ลดลง จะช่วยให้ซีรีส์เจ็ดใหม่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแล้ว ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพในการบังคับควบคุม การเบรก และอัตราเร่งให้เพิ่มขึ้นครับ ส่วนเครื่องยนต์คาดว่าจะมาหลายทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ หก สูบ แปด สูบ และ สิบสอง สูบ ซึ่งเครื่องยนต์ทุกรุ่นจะมาพร้อมการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection และ Turbo Charge สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของสมรรถนะ ซีรีส์ เจ็ด เอ็ม มีมาให้ใช้อย่างแน่นอน พร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo ส่วนเวอร์ชันไฮบริดคาดว่าจะไปหยิบยืมมาจาก Toyota และที่ขาดไม่ได้สำหรับรถยนต์ระดับนี้ คือระบบอำนวยความสะดวกสารพัดอย่าง ที่ทางค่ายใส่มาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นระบบนำเข้าจอดอัตโนมัติ ระบบการขับเคลื่อนด้วยตัวเองบางส่วน ซึ่งเป็นการร่วมมือกับ Continental เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีการขับเคลื่อนด้วยตัวเอง รวมไปถึงเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ ที่พัฒนาร่วมกับ Harman นำไปสู่ระบบ Wi-Fi ในรถ ใช้สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พร้อมรายงานข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์และการรายงานสภาพภูมิอากาศล่าสุด รวมทั้งการสั่งงานด้วยเสียงด้วยครับ